สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Soft News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และอยู่กับเราอีกสองคนเช่นเคย กระผมสิบเอกนินพรหมาสครับ
ดิฉันพนักงานราชการหญิงนริศราสายสุ่มค่ะ
ข่าวสารในสัปดาห์นี้จะมีข่าวสารอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมและติดตามกันได้เลยครับ มาตามที่ข่าวสารแรกกันเลยดีกว่านะครับ วันคล้ายวันสถาปนากองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ครบรอบปีที่ ห้าสิบสาม และวันนักปฏิบัติการจิตวิทยา ครบรอบปีที่ หกสิบ พลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ให้เกียรติเป็นประธานเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ครบรอบปีที่ ห้าสิบสาม และวันนักปฏิบัติการจิตวิทยา ครบรอบปีที่ หกสิบ พร้อมด้วยพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะ ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานในพิธีครั้งนี้ โดยก่อนเริ่มพิธีสงฆ์นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ได้สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายหลังเสร็จพิธีพลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้นำนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก พร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา แก่บุตรกำลังพล และโล่รางวัลให้กับกำลังพลดีเด่นในด้านต่างๆ และในโอกาสนี้พลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ได้มอบห้องเรียนสมาร์ทรูมให้แก่กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา เพื่อใช้ในการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพล ให้มีสมรรถนะ และปฏิบัติภารกิจตอบสนองนโยบายของกองทัพบกได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้กล่าวให้โอวาทกับกำลังพล ให้มีการพัฒนาขีดความสามารถ เพื่อทำให้กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา มุ่งสู่ความเป็นมืออาชีพ ตามประเด็นยุทธศาสตร์แผนแม่บทของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษต่อไป ณ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เรามาตามที่ข่าวสารต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พันเอกเสด็จอัคจักร รองผู้บัญชาการโรงเรียนสงครามพิเศษ ตรวจเยี่ยมการฝึกและให้กำลังใจนักเรียนหลักสูตรการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีรุ่นที่ ยี่สิบ ทำการฝึกกระโดดร่มภาคอากาศจากอากาศยานบลสองเก้าห้า ทำการกระโดดแบบตัดสาย ถ่วงเวลา สิบ วินาที ความสูง หกพันห้าร้อย ฟุต และถ่วงเวลา สิบห้า วินาที ความสูง เจ็ดพันห้าร้อย ฟุต รวมการกระโดดจำนวน สอง ครั้ง ณ สนามกระโดดร่มบ้านท่าเดื่อ จังหวัดลพบุรี
มาตามกันที่ข่าวสารต่อไปนะคะ ไม่ทอดทิ้งประชาชน กองพันทหารสื่อสารที่ สามสิบห้า หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ นำกำลังพลจิตอาสาเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยร่วมกับเทศบาลตำบลนิคมสร้างตนเอง โดยช่วยขนย้ายสิ่งของอำนวยความสะดวกจากเทศบาล ขนย้ายเต็นท์เพื่อนำมาติดตั้งเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัย พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยให้มีความผ่อนคลายและมีกำลังใจที่ดีขึ้น มาตามกันที่ข่าวสารต่อไปนะคะ ช่วยเหลือประชาชน กองพันรบพิเศษที่สอง กรมรบพิเศษที่สอง นำกำลังพลจิตอาสา ช่วยเหลือประชาชนโดยการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้ยากไร้ ณ ตำบลหนองเยโตะ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียง ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มาตามกันที่ข่าวสารต่อไปนะคะ ยามทุกข์ยากกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ กองพันรบพิเศษที่หนึ่ง กรมรบพิเศษที่สี่ นำกำลังพลจิตอาสาเข้าช่วยเหลือครอบครัวของพลทหารภูวนัยอยู่มา สองทับหกสิบสี่ ประสบเหตุอัคคีภัย ณ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่เก้า ตำบลคอลุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยได้ทำการรื้อถอนหลังคาและเก็บกวาดขยะบริเวณที่เกิดเหตุอัคคีภัย
ครับเรามาตามที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ Special Force Smart Man สองพันยี่สิบสาม เริ่มเปิดรับสมัครกันแล้วนะครับ กับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ร่วมกับกองทัพบก โดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายรบพิเศษ Smart Man Special Force Smart Man สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยจากผู้บัญชาการทหารบก ในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก สิงหาคม ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ลพบุรี ครับและในช่วงเย็นนะครับก็มีงานเลี้ยงนะครับที่รวมเหล่านักปจวรุ่นใหม่ กับรุ่นที่เป็นตำนานนะครับคือตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับที่มารวมตัวกันเพื่อความสัมพันธ์นะครับที่นานๆจะมีทีนึงในหนึ่งปีนะครับก็ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในวันคล้ายวันสถาปนากองพันปฏิบัติการจิตวิทยาครบรอบปีที่ห้าสิบสามและวันนักปฏิบัติการจิตวิทยาครบรอบปีที่หกสิบ
ใช่
น้องยังคอยอายุดอยบ้านเก่าปิกจากเนื้อบ้านเฮาบ่ได้ข่าวจากเมินพี่อยู่ไหนอยู่กับไฟงานเกินว่าไปซ้อหาเงินขันว่าไปปิกมา จะปิกมา คิดถึงหาพี่สุดๆคิดถึงปุดปุดคิดถึงหาแต่ต้องหาแต่นี่บอกหายจนน้ำตาไหลแช่แม่แช่แม่ตั้งแต่ ไปแล้วบ่ได้กินนักเลง มาแดงแดงเลยมาชม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ข่าวสารที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันในครั้งนี้ และในครั้งหน้าเราจะมีข่าวสารอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้าง โปรดติดตามรายการ Soft News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และขอฝากอีกหนึ่งรายการดีๆ จากทีมงานยิ้มกว้างที่มาสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชม ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และพวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ